หน่วย ต้นไม้ที่รัก เรื่อง ประโยชน์และโทษของการตัดต้นไม้ค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูบอมอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆ จะต้องมาเรียนรู้ในหน่วยต้นไม้ที่รัก วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายของการเรียนรู้ในหน่วยนี้แล้วนะคะ วันนี้ครูบอมก็จะมาสอนเด็กๆ เกี่ยวกับเรื่องประโยชน์และโทษของการตัดต้นไม้ค่ะ ถ้าเด็กๆ พร้อมที่จะไปเรียนรู้กันแล้ว ไปเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ครูบอมก็จะมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ชื่อคำคล้องจองว่าต้นไม้ ต้นเอ่ยต้นไม้ใหญ่ มีกิ่งใบและดอกผล มีรากและลำต้น ให้ทุกคนได้ร่มเย็น กินน้ำเป็นอาหาร จะเบ่งบานให้เราเห็น แสงแดดก็จำเป็น ทุกเช้าเย็นหมั่นดูแล ประโยชน์ของต้นไม้ 1. ต้นไม้จะช่วยคายออกซิเจนในช่วงกลางวัน ทำให้เราได้รับอากาศที่บริสุทธิ์ 2. ต้นไม้ป่าเป็นแหล่งอาหารและที่อยู่อาศัยที่สำคัญต่อบรรดาสัตว์ป่าทั้งหลายเลยนะคะ สัตว์เหล่านี้ที่อยู่ในป่าจะอาศัยต้นไม้ในการดำรงชีวิตค่ะ 3. ช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นตัวการทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกทำให้เกิดภาวะโลกร้อนค่ะ 4. พืชผลสามารถนำมารับประทานเป็นอาหารหรือยารักษาโรคได้นั่นเองค่ะ เมื่อเรารู้ประโยชน์ของต้นไม้แล้วนะคะ เราต้องช่วยกันดูแลรักษาต้นไม้นะคะเด็กๆ คือการไม่ตัดไม้ทำลายป่า ช่วยเพิ่มพื้นที่ป่าด้วยการปลูกต้นไม้ หมั่นดูแลรักษารดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย ให้ต้นไม้เจริญเติบโต โทษของการทำลายป่า ทำให้เกิดน้ำท่วมในฤดูฝน การกระทำใดๆที่รบกวนดิน เช่น การตัดไม้ทำลายป่า ไฟป่า การชักลากไม้ ทำให้ผิวดินแน่น จำนวนรูพรุนขนาดใหญ่ลดลง การซึมของน้ำผ่านผิวดินลดลง ก่อให้เกิดน้ำไหลบ่าหน้าผิวดินเพิ่มมากขึ้น จนระบายน้ำไม่ทัน ทำให้เกิดเป็นอุทกภัยค่ะ ทำให้สัตว์ป่าและพืชพันธุ์ธรรมชาติ เมื่อป่าถูกทำลายสัตว์ป่าไม่มีที่อยู่อาศัย ทำลายแหล่งอาหาร และทำลายแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์ป่า นอกจากนี้ยังทำให้การหมุนเวียนแร่ธาตุในระบบนิเวศ เกิดการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ส่งผลให้เกิดความหลากหลายทางชีวภาพในระบบนิเวศเปลี่ยนไป อาจเป็นผลให้พืชและสัตว์บางชนิดลดจำนวนลง หรืออาจทำให้เกิดการสูญพันธุ์ไปจากโลกนั่นเองค่ะ สุดท้าย ภาวะโลกร้อน ผลของปรากฏการณ์เรือนกระจกที่ทำให้อุณหภูมิของโลกสูงขึ้น ดังกล่าวมีผลกระทบต่อเนื่องคือทำให้น้ำแข็งขั้วโลกละลาย ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น ทำให้เกิดอุทกภัย เกิดความแห้งแล้ง พื้นที่ที่เคยอุดมสมบูรณ์จะเกิดการแห้งแล้ง และสลับกับการเกิดน้ำท่วมค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ประโยชน์ของต้นไม้ก็มีมากมายเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นเด็กๆ ควรช่วยกันดูแลรักษาต้นไม้ให้ดีเลยค่ะ ส่วนโทษของการตัดต้นไม้ก็มีมากมายเช่นเดียวกัน เด็กๆ จึงไม่ควรที่จะทำลายต้นไม้นะคะ และมาพบกับครูบอกใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ